สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านคะวันนี้ขอนำเสนอคำว่า ปริวาสกรรมนะคะ งานปริวาสกรรมเนี่ยเป็นกิจของสงฆ์ที่พึงชำระศีลของตนให้บริสุทธิ์ เราก็มาทำความเข้าใจของคำว่าปริวาสนะคะคำนี้มีมาแต่สมัยโบราณเป็นชื่อของสังฆกรรมประเภทหนึ่งที่สงฆ์จะพึงกระทำเพื่อการอยู่ชดเชย ชดใช้เรียกสามัญว่าการอยู่กรรม เรียกรวมกันว่าปริวาสกรรมเป็นระเบียบปฏิบัติสำหรับภิกษุที่ต้องอาบัติสังฆาทิเศษและปกปิดไว้ทั้งที่เกิดโดยความตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจ และอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามจึงต้องประพฤติเพื่อเป็นการลงโทษตัวเองให้ครบเท่ากับจำนวนวันที่ปกปิดอาบัติไว้ เพื่อให้พ้นมลทินและเพื่อความบริสุทธิ์ในการบำเพ็ญเพียรในทางจิตของพระภิกษุสงฆ์ต่อไป ปริวาสนี้มีสามประเภทด้วยกันคือ หนึ่ง ปฏิฉันนะปริวาสสำหรับผู้ที่ต้องครุกาบัติแล้วปิดไว้ สอง สโมทานปริวาสสำหรับผู้ที่ต้องอาบัติแล้วปิดไว้ต่างวันที่แบบ ต่างวันที่ปิดบ้างต่างวัตถุที่ต้องปิดบ้าง สาม สุทันตปริวาสสำหรับผู้ที่ต้องอาบัติแล้วปิดไว้มีส่วนเท่ากันบ้างไม่เท่ากันบ้าง แต่ยังมีปริวาสอีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นปริวาสสำหรับนักบวชนอกศาสนาเรียกว่าติทิยปริวาสซึ่งจัดเป็นอปติฉันนะปริวาสสำหรับผู้ที่ต้องครุกาบัติแล้วไม่ปิดไว้ การอยู่ปริวาสกรรมนั้น เจาะจงไว้บุคคลสองจำพวกคือสำหรับภิกษุสงฆ์ที่บวชอยู่แล้วแต่ต้องครุกาบัติสองสำหรับคฤหัสถ์ หรือพวกเดียรถีปริวาสกรรมสำหรับพระภิกษุสงฆ์เป็นปริวาสกรรมตามปกติสำหรับภิกษุในพระพุทธศาสนาแต่ต้องครุกาบัติต้องโทษสังฆาทิเศษเขาจึงจำเป็นต้องประพฤติปริวาสเพื่อให้หลุดพ้นจากความมัวหมองตามเงื่อนไขทางพระวินัยและเงื่อนไขของสงฆ์ ปริวาสกรรมสำหรับคฤหัสถ์หรือพวกเดรัจฉี เนื่องด้วยมีคฤหัสถ์จำนวนมาก ที่ไม่เคยนับถือศาสนาพุทธมาก่อนคือไม่ได้นับถือพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือเป็นผู้ที่นับถือศาสนาอื่นหรือลัทธิอื่น ก่อนมาที่เรียกว่าเดียรถีแต่ภายหลังเกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาและต้องการที่จะนับถือพุทธศาสนาด้วยการจะขอบวชหรือไม่ก็ตามพระพุทธเจ้าจะทรงพิจารณาให้คนเหล่านี้ได้อบรมตนเสียก่อนเป็นเวลาสี่เดือนปริวาสประเภทนี้เรียกว่า ติทิยปริวาส แต่เดิมผู้ที่ต้องอยู่ติทิยปริวาสสี่เดือนนั้นหมายถึงอันเดียรถีชาตินิคนเท่านั้น แต่ต่อมาได้แก้ไขให้หมายถึงอาชีวกหรืออเจลกะ ผู้เป็นปริพาชกเปลือยเท่านั้น ส่วนเดียรถีผู้ไม่เคยบวชในพระพุทธศาสนานี้การอยู่ปริวาสสี่เดือน ท่านเรียกว่าอปติฉันนะปริวาส ขั้นตอนการอยู่ประพฤติตนเพื่อออกจากอาบัติสังฆาทิเศษนั้นเรียกว่าการประพฤติวุฏฐานวิธี แบ่งเป็นสี่ขั้นตอนใหญ่ๆ ดังนี้ หนึ่ง อยู่ประพฤติปริวาส สอง ประพฤติมานัตอย่างน้อยหกราตรี สาม ประพฤติมูรายปฏิกัสนา อาบัติใหม่ที่ต้องโทษเพิ่มขึ้นอีก สี่ พระสงฆ์ยี่สิบรูปให้อัพภานในการทำสังฆกรรมตามขั้นตอนของการประพฤติวุฏฐานวิธีนั้น ต้องประกอบด้วยคณะสงฆ์สองฝ่ายได้แก่ฝ่ายคณะพระอาจารย์กรรมพระพี่เลี้ยง ที่เป็นผู้ดูแลความประพฤติของสงฆ์ผู้ขอปริวาส ให้เป็นไปตามขั้นตอนที่พระวินัยกำหนด และอีกฝ่ายหนึ่งคือพระภิกษุสงฆ์ผู้ประพฤติปริวาสหรือพระลูกกรรม ซึ่งเป็นสงฆ์ที่ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ ขั้นตอนการอยู่ประพฤติปริวาส สำหรับขั้นตอนของการอยู่ปริวาสหรือการอยู่กรรมนั้น ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของปริวาสนั้นๆว่าสงฆ์ผู้ต้องอาบัติขอปริวาสอะไร ซึ่งมีลักษณะและเงื่อนไขของปริวาสแต่ละประเภทแตกต่างกันไป ลักษณะและเงื่อนไขของปริวาสแต่ละประเภท ปฏิฉันนปริวาสอาบัติที่ต้องครุกาบัติเขา เข้าแล้วก็ปิดไว้ เมื่อขอปริวาสประเภทนี้จะต้องประพฤติให้ครบตามจำนวนราตรีที่ตนปิดไว้ ซึ่งจำนวนราตรีที่ปิดไว้นานเท่าใดก็ต้องอยู่ประพฤติปริวาสนานเท่านั้นโดยไม่ ประมวลอาบัติใดๆ ส่วนสโมทานปริวาสสำหรับผู้ที่ต้องอาบัติและปิดไว้ ต่างวันที่ปิดบ้าง ต่างวัตถุที่ต้องปิดบ้าง ปริวาสประเภทนี้ต้องประพฤติปริวาสตามจำนวนราตรีที่ปิดไว้นานที่สุด ตามการประมวลอาบัติที่ต้องแต่ละคราวเข้าด้วยกัน ถ้าในระหว่างที่ภิกษุ กำลังอยู่ระหว่างประพฤติปริวาสนั้น ภิกษุนั้นต้องครุกาบัติซ้ำเข้าอีก ไม่ว่าจะเป็นอาบัติเดิมหรืออาบัติใหม่ ที่ต้องเพิ่มโทษ ซึ่งทางวินัยเรียกว่ามูลายะปฏิกัสนา หรือปฏิกัสนา ซึ่งการเพิ่มโทษนี้ ไม่ได้ทำให้การอยู่ปริวาสเสียหายแต่อย่างใด เพียงแต่ทำให้การประพฤติปริวาสต้องล่าช้าออกไปเท่านั้นเอง อปติฉันนะปริวาสสำหรับปริวาสประเภทนี้ในคัมภีร์ชั้นอรรถกถาได้จัดให้เป็นปริวาสสำหรับพวกเดรัจฉีตั้งแต่สมัยพุทธกาลให้อยู่เป็นเวลาสี่เดือนแต่การอยู่ปริวาสประเภทนี้ใช้อยู่แต่ในพุทธ สมัยของพุทธองค์เท่านั้นและได้ถูกยกเลิกไปแล้วสุทันตปริวาสเป็นปริวาส ที่นิยมจัดอยู่ในปัจจุบันเป็นปริวาสที่ไม่มีกำหนดแน่นอนนับราตรีไม่ได้ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคณะสงฆ์ที่จะประพฤติเป็นเวลาเท่าใด จะมีความเห็นว่าให้อยู่เพียงราตรีหนึ่ง หรืออยู่ถึง สองสาม ปีก็ต้องยอมปฏิบัติตามโดยไม่มีทางเลือกทั้งนี้ก็เพราะสุทันตปริวาสมีเงื่อนไขน้อยที่สุดแต่ผู้ปฏิบัติเกิดความมั่นใจมากที่สุดภิกษุที่จะขอปริวาสเพียงกล่าวกับคณะสงฆ์ว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญข้าพเจ้าต้องอาบัติสังฆาทิเศษหลายตัวไม่รู้ที่สุดแห่งอาบัติหนึ่งไม่รู้ที่สุดแห่งราตรีหนึ่งระลึกที่สุดแห่งอาบัติไม่ได้หนึ่งระลึกที่สุดแห่งราตรีได้หนึ่งสงสัยในที่สุดแห่งอาบัติหนึ่งสงสัยในที่สุดแห่งราตรีหนึ่งข้าแต่ท่านผู้เจริญข้าพเจ้าขอปริวาสจนกว่าจะบริสุทธิ์เพื่ออาบัติเหล่านั้นเนื่องจากปริวาสประเภทนี้ไม่มีกำหนดแน่นอนดังกล่าวอยู่ไปเรื่อยๆตามคำคณะสงฆ์จนกว่าจะบริสุทธิ์ดังนั้นจึงได้แบ่งการประพฤติสุทธันตปริวาสนี้ออกเป็นสองลักษณะคือ หนึ่ง จุลสุสุทธันตปริวาส เป็นปริวาสของภิกษุผู้ต้องอาบัติหลายคราวด้วยกันแต่ละคราวก็ปิดไว้แต่ก็ยังพอจำจำนวนครั้งที่อาบัติและจำจำนวนวันได้บ้างจึงขออยู่เพื่อประพฤติปริวาสจนกว่า จะเห็นว่าบริสุทธิ์ซึ่งโดยทั่วไปในปัจจุบันนี้คณะสงฆ์จะให้อยู่สามราตรีเป็นเกณฑ์น้อยกว่านี้ไม่ได้แต่มากกว่านี้ไม่เป็นไร สอง มหาสุทันตปริวาสใช้สำหรับภิกษุผู้ต้องอาบัติหลายคราวแต่ปกปิดไว้และจำจำนวนอาบัติไม่ได้จำจำนวนวันและจำจำนวนครั้งที่อาบัติไม่ได้ จึงใช้วิธีการกะประมาณวันที่ต้องอาบัติซึ่งอาจจะขอปริวาสประมาณหนึ่งเดือนก็รู้สึกว่าควรถือว่าบริสุทธิ์และใช้ได้แต่เนื่องจากวิธีนี้ไม่มีเวลาที่แน่นอนและเกิดความยุ่งยากจึงไม่เป็นที่นิยมในปัจจุบัน เงื่อนไขของการอยู่ประพฤติปริวาสการประพฤติอยู่ประพฤติปริวาสทุกประเภทมีเงื่อนไขที่จะต้องปฏิบัติขณะที่อยู่ปริวาสสามกรณีด้วยกันคือสหวาโส การอยู่ วิปวาโส การอยู่ป่า และอโนอนาโลจนา การไม่บอกวัดที่ประพฤติ ภิกษุที่ประพฤติปริวาสและทำผิดเงื่อนไข ก็จะถือว่าการอยู่ปริวาสของภิกษุนั้นเป็นโมฆะ นับราตรีไม่ได้ ซึ่งทางวินัยเรียกว่ารัตติเฉท การขาดแห่งราตรี ซึ่งจะทำให้เสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ อีกเรื่องหนึ่งที่ภิกษุ ควรระวังสำหรับการอยู่ปริวาสคือวัตเพศ ความแตกต่างแห่งวัด เป็นความแตกต่างแห่งข้อปฏิบัติ ในขณะที่อยู่ในปริวาส อันทำให้วัดมัวหมองด่างพร้อย การละเลยวัด ละเลยหน้าที่ หรือกระทำผิดต่อพุทธบัญญัติโดยตรง ยกตัวอย่างเช่น ภิกษุให้อุปถากเข้ามารับใช้ในขณะอยู่ปริวาส หรือการเข้านอนรวมชายคาเดียวกันกับภิกษุรูปอื่น หรือนั่งบนอาสนะที่สูงกว่าอาสนะของคณะสงฆ์ผู้เป็นอาจารย์กรรมเป็นต้น สหวาโส การอยู่ร่วม การอยู่ร่วมนี้หมายถึงการอยู่ร่วมระหว่างภิกษุที่อยู่ปริวาสด้วยกัน หรืออยู่ร่วมกับพระอาจารย์กรรม ในที่มุงเดียวกัน ทั้งนี้ท่านก็เพ่งเจาะจงเฉพาะอาการนอน ในที่มุงบังหรือหลังคาเดียวกันเป็นสำคัญ และคำว่าที่มุงบังนั้น ท่านหมายเอาแต่วัตถุที่เกิดขึ้นโดยที่มนุษย์ใช้เครื่องมือสร้างขึ้นมาเท่านั้น เช่น โบสถ์ วิหาร ศาลาการประเรียน ภายในเต็นท์ แต่ไม่รวมถึงที่มุงบังโดยธรรมชาติ เช่น ใต้ร่มไม้ เป็นต้น แต่ถ้าในระหว่างอยู่ปริวาสนั้นเกิดภัยธรรมชาติ เช่น น้ำท่วม ฝนตกหนัก ลมแรง หรือต้องปฏิบัติธรรมร่วมกัน ก็อนุญาตให้อยู่ในที่มุงบังนั้นได้ แต่ทั้งนี้ต้องไม่มีการทอดกายนอน และเมื่อจวนสว่าง ภิกษุต้องออกไปให้พ้นจากที่มุงบังนั้น หรือที่เรียกว่าออกไปรับอรุณ วิปวาโส การอยู่ป่าสะ หมายถึง ห้ามภิกษุอยู่โดยปราศจากอาจารย์กรรม โดยที่ภิกษุที่ผู้ประพฤติปริวาสนั้น จะอยู่กันตามลำพังไม่ได้โดยเด็ดขาด อย่างน้อยต้องมีอาจารย์กรรม ในคณะสงฆ์หนึ่งรูป สี่รูปสำหรับการอยู่มานัต เพื่อเป็นการคุมกรรมไว้ แต่ทั้งนี้ตามวินัยได้กำหนดขอบเขตของวิปวโส ไว้ว่าภิกษุซึ่งเป็นพระรูปกรรม ผู้อยู่ประพฤติปริวาสนั้นจะต้องอยู่ไม่ไกลเกินกว่าสองช่วงเลถบาทระยะที่คนอายุปานกลางขว้างก้อนดินให้ตกเป็นระยะทางสองช่วงต่อกันโดยมีจุดที่คณะสงฆ์พระอาจารย์อยู่ นั้นเป็นจุดศูนย์กลาง แล้ววัดออกไปได้ให้ถึงภิกษุผู้ที่ปักกรดอยู่องค์แรกที่ใกล้ที่สุด ส่วนภิกษุรูปอื่นก็ถือว่าปักกรด ต่อต่อกันเสมือนหนึ่งอยู่ในระยะหัตถบาทซึ่งการกำหนดขอบเขตนี้ต้องขึ้นอยู่กับคณะสงฆ์ที่เป็นอาจารย์กรรมท่านชี้และอนุญาตให้อยู่ได้ซึ่งรวมถึงภิกษุที่ต้องไปนอนโรงพยาบาลเพราะเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องมีอาจารย์กรรมไปเฝ้าไข้ด้วยตลอดเวลาอย่าให้เกินขอบเขตที่กำหนดไว้ อนาโลจนาการไม่บอกวัด การที่ภิกษุที่ อยู่ประพฤติปริวาสโดยไม่บอกวัดหรือไม่บอกอาการที่ตนประพฤติแก่คณะสงฆ์อาจารย์กรรมในสำนักที่ตนอยู่ปริวาสนั้น เพราะตามหลักพระวินัยจะต้องบอกวัดแก่คณะสงฆ์อาจารย์กรรมเพียงครั้งเดียวก็อยู่จนครบสามราตรีได้ส่วนลำดับของการบอกวัดมีดังนี้ สมาทานวัด การบอกวัด การเก็บวัด การบอกวัดนั้นไม่จำเป็นต้องบอกทุกวันแต่สามารถบอกได้ทุกวันวันละกี่ครั้งก็ได้ไม่มีข้อกำหนด แต่การบอกวัดนั้นต้องบอกแก่อาจารย์กรรมทุกรูปและตราบใดที่ยังไม่ได้เก็บวัดก็ต้องบอกวัดแก่พระอาคันตุกะด้วยไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนการไม่บอกวัดถือเป็นรัตติเฉทและถ้ามีเจตนาไม่บอกก็เป็นอาบัติทุกกฎ ส่วนข้อกำหนดสำหรับการบอกวัดนั้นก็ขึ้นอยู่กับมติของคณะสงฆ์อาจารย์กรรมเป็นผู้กำหนดเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการปฏิบัติ การเก็บวัดก็คือการพักวัดไว้ชั่วระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งมักจะทำการเก็บวัดในเวลากลางวัน เพราะเมื่อมีการเก็บวัดพักวัดไว้ระยะหนึ่งก็ไม่จำเป็นที่จะต้องบอกวัดบ่อยๆเมื่อมีอาคันตุกะที่แวะผ่านเข้ามาและเพื่อประโยชน์ในการที่คณะสงฆ์ทำสังฆกรรมเมื่อมีสงฆ์ไม่ครบองค์ตามพระวินัยกำหนดด้วย รายละเอียดในเรื่องปริวาสที่นำมาลงไว้ เพื่อจะให้ทำความเข้าใจว่าคืออะไรที่แท้จริงเพราะหลายท่านเข้าใจผิดว่าเป็นเรื่องบวชหรือถือศีลของฆราวาสจริงๆแล้วเป็นกิจของพระสงฆ์ที่พึงปฏิบัติเพื่อชำระศีลให้สะอาดบริสุทธิ์ ตามพระธรรมวินัย ส่วนฆราวาส ที่ได้เข้ามาช่วยเหลือในกิจของสงฆ์ ตามความสามารถช่วยได้ก็เท่ากับเอื้อความสะดวก ให้กับพระสงฆ์ท่านจึงมีอานิสงส์มากจบความหมายของปริวาสกรรมไว้เพียงเท่านี้นะคะ F ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามค่ะ ถ้าหากมีข้อสงสัยสิ่งใด ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนำสาระดีๆ มาฝากทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ